สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากกลุ่มโครงงานสบู่เหลวล้างมือจากอัญชัน ดิฉันนางสาวอภิชญาเลื่อนแป้นค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐพร หิรัญพันธ์ ปัจจุบันประเทศไทยยังมีเชื้อโควิด สิบเก้า ทางเรามีสินค้าแนะนำคือ ผลิตภัณฑ์สบู่เหลวล้างมือจากดอกอัญชัน เพื่อทำความสะอาด ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อโควิด และฆ่าสิ่งสกปรกอื่น ๆ
วัตถุดิบ และอุปกรณ์ วิธีการทำขั้นตอนที่หนึ่ง นำหัวเชื้อสบู่ปริมาณหนึ่งลิตร เทลงภาชนะที่สะอาด สอง เติมน้ำหอม และคนให้เข้ากับหัวสบู่ สาม เติมกรดมะนาว ยี่สิบห้ากรัม ละลายกับน้ำเปล่าลงไป และคนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเทลงไปในภาชนะ การคนให้ใช้พายตั้งตรง คนไปทางเดียวกันช้าๆ ไม่คนเร็วเพราะจะเกิดฟองแก๊ส สี่ เติมน้ำสะอาด โดยค่อยๆเติมลงไปให้หมด แล้วคนให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนที่ห้า นำน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร ผสมกับดอกอัญชัน ขยำดอกอัญชันให้เกิดสี ค่อยๆเติมเกลือหนืดและคนอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมนะครับว่าคนอย่างช้าๆอย่างต่อเนื่อง อย่าให้เกิดฟองแก๊ส คนไปเรื่อยๆสีจะเริ่มใส เสร็จแล้วนำสบู่เหลวล้างมือ เทเข้าบรรจุภัณฑ์